เธอเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว
Proud Society นะคะ ติดตามกันต่อเนื่องกับเรื่องราวความหลากหลายทางเพศ ที่สัปดาห์ที่แล้วกำลังถกประเด็นความเข้าใจกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกในรายละเอียดกันมากขึ้น และเข้าถึงปัญหาของเพศวิถีกับ Proud Society ความหลากหลายทางเพศตอนที่ 2 ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราได้พูดถึงเรื่องการทำความเข้าใจในเรื่องความหลากหลายทางเพศ และความสับสนวุ่นวาย ที่เกิดขึ้นว่าตกลงเรามีกันกี่เพศกันแน่ในสังคม สุดท้ายนะคะ ก็มาจบลงตรงที่คำว่า รสนิยมทางเพศ ที่เป็นตัวบอกว่าเราชอบแบบไหน ซึ่งไม่ใช่เรื่องเดียวกันกับอัตลักษณ์ทางเพศนะคะ ที่หมายถึงเพศที่เรามองว่าตัวเองเป็นอะไร ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว งั้นเราไปเข้าถึงและเข้าใจไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ โลกมีกลุ่มใหญ่ๆหรือกลุ่มใหม่ๆรสนิยมใหม่ๆ อะไรที่ชัดเจนมีในที่นี้บ้างไหมคะมีท่านไหนบ้างไหมคะที่
ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยกับกลุ่มใหม่ใช่ไหมคะ
มีท่านใดไหมคะ
อยากจะแนะนำทอปัดนะคะ ทอปัดเพิ่งแต่งงานนะคะ
อ๋อทอปัดแต่งงานกับผู้ชายป่ะ
ผู้หญิงข้ามเพศให้เขาเล่าดีกว่าว่าเรื่องราว
เดี๋ยวอันดับแรกขอยินดีก่อนนะคะเพิ่งแต่งงาน
แสดงความยินดีด้วยหน้าตาสดใสเลย
ทอปัดเอารูปวันแต่งงานมาไหมคะ
เอามาค่ะ
เฮ้ยมีรูป
นี่ไง
ว้ายตายแล้ว
ทอปัดเป็นนับถือศาสนาอิสลามด้วยนะคะเป็นอิสลามิกชน แล้วก็เวลาที่แต่งงานเนี่ยแฟนเขาก็ต้องรับเข้าศาสนาอิสลามด้วย
เห็นรูปในเฟซบุ๊ก
แฟนก็น่ารักเชียว
ตอนไหนนะคะทอปัด
ให้ดู
อวดคุณผู้ชมค่ะ
ก็แต่งงานวันที่ 8 ค่ะเดือนนี้ค่ะ
แต่งงานวันที่ 8 เดือนนี้ที่ผ่านมา
อ๋อที่ผ่านมานั่นเอง
สดสดร้อนๆเข้าใหม่ประมาณ
คือดูจากรูปอะค่ะ หลายๆ คนก็อาจจะคิดว่าก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกที่ผู้หญิงข้ามเพศแต่งงานกับผู้ชายสักคนเพราะเราก็เห็นกันมากมาย
แต่แปลกตรง
แต่ความน่าสนใจอยู่ตรงที่สามีของทอปัด
เป็นผู้ชายข้ามเพศค่ะ
เดี๋ยวยังไงนะเดี๋ยว
สามีของทอปัดเป็นผู้ชายข้ามเพศ
เป็นผู้หญิงข้ามเพศนะคะ
เลยจดทะเบียน
ส่วนแฟนเนี่ยเป็นผู้ชายข้ามเพศค่ะ
คือเป็นผู้หญิงมาก่อน
ใช่ก็เคยเป็นผู้หญิง
ไม่ออกเลยทั้งคู่นี่ดูไม่ออกเลยไม่น่าเชื่อ
แต่นี่ก็เรียกว่าเป็น perfect match
สามีแต่เขาก็แต่งงานกันไม่ได้นะคะตามกฎหมาย
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าสามีเป็นคนญี่ปุ่น แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อเขาผ่าตัดแปลงเพศไปอย่างถาวรเรียบร้อยแล้วเขาได้รับ การรับรองทางกฎหมายเป็นเพศชายไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมาก
ไม่ยอมให้เรา
ตอนนี้ทอปัดยัง
ไม่ได้
ยังไม่ได้นะคะก็คือสิทธิทางกฎหมายทอปัดยังเป็นผู้ชายอยู่ จะไปแต่งงานที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ จะไปแต่งงานจะมาแต่งงานที่เมืองไทยก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็คือชีวิตคู่ของเขาก็คือไม่รู้จะยังไงอะค่ะจะไป จะย้ายไปอยู่ที่นู่นก็ไม่ได้เขาจะย้ายมาอยู่กับเราก็ไม่ได้
สงสัยค่ะ
ต
อนเจอกันเนี่ย ปิ๊งปังยังไงแล้วได้บอกเขาหรือเปล่าว่าเราเป็นมายังไง
ก็ครั้งแรกเลยก็คือเราเจอกันเนื่องด้วยโปรแกรมแชทนะคะพอคุยกันสักพักหนึ่งเนี่ยก็เขาก็จะบินมาหา พอบินมาหาครั้งนี้เราก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วนะเราคงจะต้องบอกเขาแล้วแหละเพราะเขาอุตส่าห์มาหาเราเราก็ไม่อยากทำให้เขาเสียใจ
แล้วตอนนั้นทราบไหมคะว่าเขาเป็นผู้ชาย
ค่ะไม่ทราบ
ก็ไม่ทราบ
ใช่เขาก็ไม่ทราบเรา
โอ้โหเหมือนในหนังเลย
กันต่างคนต่างไม่รู้กันเลย
แล้วยังไงต่อคะ
ก็ทีนี้ก็เลยบอกเขาก่อนว่าเราเป็น transsexual นะอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็แบบว่า me too ก็รู้ว่า เขาเป็นเหมือนกันนะคะก็เลยแบบเอ๊ะหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากจะเชื่อค่ะเพราะว่าเคยได้ยินมาแต่ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองอะค่ะ
อีกท่านหนึ่งนุ่นถ่ายสิคุณแซม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแซมอุ้ยเสียงหล่อมาเลยอะ
เสียงหล่อมาเลยอะคิดนานไหมเราจะแปลงเพศเป็นผู้ชายเนี่ย
คือผมคิดมาตั้งแต่เด็กอะครับ คือคิดมาตลอดว่าผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายมาตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในการของที่เราจะแปลงเพศเนี่ยครั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรต่างๆ ต้องมีการวางแผนถูกไหมครับ มี plan ของมัน อย่างแรกเลยคือต้องมีเงิน
แล้วตอนนี้แปลงยังอะ
ของผมอยู่ในขั้นอยู่ระหว่างขั้นตอนครับอยู่เดี๋ยว stage สุดท้ายครับ
แสดงว่ามันทีเดียวมันไม่สำเร็จใช่ไหมฮะ
มันต้องมี 5 ขั้นตอนครับ5 stage ของการที่ผู้หญิงจะแปลงเพศเป็นผู้ชาย อย่างแรกเลยไม่ว่าเราจะผ่าตัดแปลงเพศหรือว่าเรา take ฮอร์โมนเนี่ย อย่างแรกที่อยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยอยากให้คิดถึงว่าการจะแปลงเพศเนี่ยอย่างที่เราต้องทำคือพบคุณหมอก่อน ไม่ใช่ว่าเราอยากจะฉีดฮอร์โมนอยากจะแปลงเพศอยากจะเหมือนผู้ชายปุ๊บเราไปซื้อฮอร์โมนมาฉีดเอง หรืออะไรต่างๆ
อันนี้ผิดเลยใช่ไหม
มันผิดครับ มันผิดตั้งแต่วิธีแรกเหมือนเราติดกระดุมอะครับ ติดผิดเราก็ผิดหมดชีวิตเราก็จะมีเขาเรียกว่าอันตรายมากขึ้นครับ แต่ว่า side effect ของเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ของผมเนี่ยจะเป็นหนักหน่อย ระยะแรกนะครับไม่เป็นอะไร แต่พอมาช่วงนี้เนี่ยด้วยการที่เราทำงานหนักเราเรียนหนักความเครียดเรามีปุ๊บผมจะเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาทันทีเลยครับ
ภูมิแพ้นี่เป็นยังไงคะ
ของผมจะเป็นโรคผิวหนังขึ้นมาเลย จะเป็นจมูกแดงบ้าง หรือว่าจะลอกบ้างเหมือนเขาเรียกว่า seb derm ครับเพราะฉะนั้นการ take ฮอร์โมนเนี่ยการที่คุณจะข้ามเพศเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณอยากอย่างเดียว คุณต้องคำนึงถึง side effect ของมันด้วยว่าคุณจะรับได้ไหม เช่นสิว หัวล้าน ขนเยอะอะไรต่างๆเนี่ยครับคุณต้องคำนึงเรื่องนี้ให้ดีว่าคุณจะรับได้ไหม
อีกท่านหนึ่งสาวสวยอีกท่านหนึ่งคุณ
ลูกโซ่
ลูกโซ่ คุณลูกโซ่เนี่ยชอบผู้หญิงด้วยกัน
ชอบทอมค่ะ
ชอบทอม
ชอบผู้หญิงด้วยกันที่มีลักษณะเป็นผู้ชาย
มีแฟนเป็นทอมดีกว่ายังไงคะอยากรู้
หนูไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายค่ะ
ท่านต่อไปเลย
ท่านต่อไปเลยค่ะ
ชื่อผลิตนะคะ จริงๆ คือมันต้องแยกเป็นอัตลักษณ์กับรสนิยมทางเพศ ถ้าอัตลักษณ์ทางเพศของเราเนี่ย คือภาษาไทยเนี่ยมันมีคำให้เรียกน้อย มันก็จะมีหญิงชาย และจริงๆคำกลางๆก็คือกระเทย แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยมันมีทั้ง transgender ทาง transsexual F2M M2F อะไรสารพัด แต่ว่าสำหรับผลิตเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยก็จะคล้ายๆน้องแซมแหละ เกิดมาก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้ชาย แต่ว่าเกิดในร่างผู้หญิง แต่ยอมรับในสภาพร่างกายของเราที่เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เริ่มรู้สึกชินกับมันจนเราไม่คิดที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรกับร่างกายแล้วไม่คิดจะไปแปลงเพศ take ฮอร์โมนอะไรแล้ว เราก็พอใจตรงนี้แล้วอีกอย่างเนี่ยสรีระของเราคือมันก็มีหนวดมีขนหน้าแข้งมีอะไรที่แบบว่าเหมือนผู้ชายอยู่แล้ว
ที่จริง ๆ คือไม่ได้ take ฮอร์โมนเลย
ไม่ได้ take ฮอร์โมนเลยคือส่วนมากคนที่เจอเนี่ยจะคิดว่า take ฮอร์โมน
ตกลงคุณผลิตเป็นเพศอะไรคะ
เป็นผู้หญิงแต่ว่าเราพึงพอใจที่จะแต่งตัวเป็นผู้ชายแล้วก็ค่อนข้างจะอยากเป็นผู้ชายแต่ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่ากระเทยก็ได้ แต่ว่ากระเทยเนี่ยก็จะนึกไปถึงผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงมากกว่า เขาก็เลยเรียกผู้หญิงที่เป็นผู้ชายว่าทอม
แล้วคุณผลิตมีคู่หรือยังฮะ
ก็เนี่ยค่ะ
นี่ เอาน่ะน้องลูกโซ่นี่แหละ
มาฝั่งนี้บ้าง
นี่ฝั่งนี้ยิ่งดูยากเลยเอาท่านแรกก่อนค่ะ
ชื่อนันนะคะนิยามตัวเองว่าเป็นกระเทยชอบผู้ชายก็ได้ เกย์ก็ได้ ถ้าเป็นรสนิยมก็แล้วแต่คู่
ชายกระเทยชอบเกย์
ก็คู่มีบทบาททางเพศเป็นแบบไหนอะไร
อันนี้กระเทยชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชายก็ได้ชอบเกย์
ชอบผู้หญิงไหม
ไม่ชอบผู้หญิง
ไม่ชอบผู้หญิงอ่ะอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรคะ
ชื่อเบียร์ครับ
คุณเบียร์ชอบ
เป็นผู้ชายที่มีรสนิยมชื่นชอบในเพศเดียวกันนะครับ
เสียดายจัง
ครับผม
ก็คือชอบผู้ชาย
เสียดายจังเขารุ่นเขาน่าจะชอบผู้ชาย
ครับชื่อท็อปครับ
ค่ะ
เป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกันครับ
ขอโทษนะคะสามารถเป็นแฟนกันได้ไหมคะ
ก็ส่วนท็อปนะครับจะได้ทั้งรุกแล้วก็รับครับ
โอ้เป็นทั้งหญิงและชาย
อันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญเพราะว่ามันมีคำถามไงคือคำว่า active กับ passive เนี่ยยังไงยังมองกันรู้ได้ไงว่าฉันคือคนรุกฉันคือคนรับ
เดี๋ยวเกิดมันจูนกันไม่ติด
ก็อันนี้อยู่ที่ตัวเราเองนะครับก็คือเราจะรู้รสนิยมของเราอยู่แล้ว
คนนี้ให้พี่ตั๊กเดาดีกว่า
พี่ว่าเหมือนคุณลูกโซ่ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อกรณ์ค่ะ
น้องกรณ์น้องกรณ์ชอบ
ผู้หญิงค่ะและผู้ชาย
ชอบผู้หญิง
ชอบผู้หญิงด้วยชอบผู้ชายด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะน้องกรณ์
ไบเซ็กชวล
หญิงรักหญิง
หญิงรักหญิงค่ะ
หญิงรักหญิง
ไม่แต่เขาเป็นไบเขาชอบ
เขาบอกว่าเขาชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชายด้วยเฮ้ยเอาเปรียบมาก
เดี๋ยวอันนี้
ก็เหมือนกับผู้ชายอ่ะที่เขาชอบผู้หญิงได้ด้วยอ่ะชอบผู้ชายด้วยแต่มันก็ไบเซ็กชวลอ่ะ
มีเป็นไบเซ็กชวล
เป็นไบ
ซึ่งบางคนเนี่ย
แล้วทั้งคู่ก็ชอบผู้ชายได้เหมือนกัน
ได้อยู่ที่คุยกันรู้เรื่องความรู้สึก
อยู่ที่คนคนนั้น
คือจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยในการที่เรียน โรงเรียนหญิงล้วนมาก่อนเนี่ยการที่จะคบเพศเดียวกันอย่างเปิ้ลมีเพื่อนเยอะมากเลยที่เป็นผู้หญิง ชอบผู้หญิงเอาตรงๆไม่ต้องมาแจกแจงนะคะหรือปัจจุบันที่มีเพื่อนที่เป็นผู้ชายชอบผู้ชายเยอะมาก ที่ผู้ชายชอบผู้ชายเนี่ยจะง่ายกว่า ในการที่จะแบบบอก ผู้ปกครองอ่ะไม่รู้ทำไมจริงๆ
ผู้ชาย
ผู้หญิงยากกว่า ถึงแม้ปัจจุบันก็ยากกว่า มากกว่าจริงๆ
สังคมไทยยอมรับผู้ชายให้
ยากมากยากมาก คือผู้หญิงเนี่ยต้องแบบว่ากว่าจะต้องทำการบ้านอ่ะ คือจะพาแฟนเข้าไป
จะเสียใจ
เสียใจพี่เพราะว่าคือมุมมองของผู้ใหญ่เนี่ยก็จะยังมองอยู่ดีว่าตายแล้วมันยังไม่ถูกนะผู้หญิง ซึ่งกว่าเขาจะเข้าไปได้เนี่ยใช้เวลาบางทีหลายปีเลยนะจนผู้ปกครองถอดใจแล้วเห็นลูกมีความสุขมันเป็นคำนี้เลยไม่รู้ที่เปิ้ลเห็น
แต่จะบอกให้นะพวกที่แบบว่า แบบพ่อแม่ยอมรับในที่สุดแล้วก็ลูกสาวก็มีแฟนผู้หญิงแล้วพาเข้ามาอยู่ในบ้านกลายเป็น ลูกสาวและแฟนที่คอยดูแลแม่ที่แก่เฒ่า
พี่แตงก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมปัจจุบันพี่แตงมีแฟน
ใช่ค่ะ
แล้วแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนด้วยใช่ไหม
จดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตแบบของอังกฤษนะคะเขาเรียกว่า civil partnership ยังไม่เหมือนกับการแต่งงานแต่เขาให้สิทธิ์หลายๆอย่างใกล้เคียงกับการแต่งงานและแต่นี่ข้อดีก็คือว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนกฎหมายใหม่อีก เป็นอีกฉบับหนึ่ง ให้สิทธิ์ที่เป็นการแก้ไขกฎหมายให้ว่าการสมรสจะเป็นเพศใดก็ได้
อย่างนี้เราใช้คำนำหน้าว่านางทั้งคู่
ใช่
เขายอมรับไงคะพี่
อังกฤษเขายอมรับ
ซึ่งอันนี้กลับ
แต่ประเทศไทยไม่รู้จัก
เป็นประเด็นหลักเหมือนกันอันนี้เป็นปัญหานะคะ
ก็จงพราว พราวสักคราวมันดังดวงดาวที่สงคราม